กราบสวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่เกมเศรษฐีเซิร์ฟประเทศไทยหรือที่เรียกว่าเกมเศรษฐีนะครับในคลิปนี้ลุงก็จะมารีวิวอีเวนท์ที่ได้ทำการอัปเดตมาใหม่ในเซิร์ฟประเทศไทยในวันนี้เนาะก็จะเป็นอีเวนท์ที่เกี่ยวกับตัวละครนะครับผมแล้วก็ในวันนี้ GM สุดแสนใจดีนะครับผมจัดตัวละครประจำเดือนมาให้เราเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมสำหรับตัวละคร tier หนึ่งใหม่แชมินคนนี้นี่เองบอกเลยว่าตอนอยู่ที่เซิร์ฟเก่านะครับผมน้องเป็นตัวละคร ล้มละลายอันดับหนึ่งที่ติดตลาดมาเป็นระยะเวลากว่า 4 เดือนนะครับผมน่าจะเวอร์ไปน่าจะประมาณ 3 เดือนเนาะเพราะว่าตัวละครตัวไหนก็เอาไม่ลงนะครับผมแต่พอเข้ามาเซิร์ฟไทยปุ๊บความสามารถของน้องก็ถูก nerf นะครับผมช่างเป็นอะไรที่น่าสงสารสุดๆลุงจำได้ว่าน้องอ่ะมีความสามารถในการตกเมืองของน้องเองแล้วก็ขโมยเงินนะครับผมขโมย marble คนในแถวตรงนั้นเนาะ แต่พอเข้าเซิร์ฟนี้ มันไม่มีจ้าแต่ความสามารถอื่นก็ยังคงอยู่นะครับผมเรามาดูกันที่น้องอีโวแชมินกันก่อนดีกว่านะครับผมความสามารถแรกของน้องก็เป็นความสามารถใหม่ที่เป็นความสามารถของน้องเลยนะครับผมก็คือเมื่อตกพื้นที่ของฉันมีโอกาส 70% เนาะอัญเชิญมือระเบิดนะครับผมไปยังพื้นที่ที่ต้องการแล้วก็นะครับผมมือระเบิดนี้เนาะก็จะทำการลบสิ่งติดตั้งสิ่งเอฟเฟกต์สิ่งอัญเชิญที่เราเลือกตรงนั้นออกไปนะครับผมทำให้เรานั้นก่อสร้างแลนด์มาร์ค ขึ้นได้แล้วก็เพิ่มค่าประทางคูณ 2 ด้วยอีกทั้งนะครับผมเมื่อเราทำการก่อสร้างโดยความสามารถปาระเบิดเสร็จเราก็จะย้ายไปยังพื้นที่ตรงนั้นนะครับผมแล้วก็หลังจากนั้นถ้าเกิดว่าเพชรเก่าเนาะเราก็จะขโมย marble ของศัตรูที่อยู่ในแถวตรงนั้นนะครับผมโดยการตกเมืองของเราแต่ตอนนี้มันไม่มี เพราะว่าความสามารถต่อไปของน้องเป็นความสามารถในการยกเลิก skill เคลื่อนย้ายเลยนะครับผม 50% เนาะแล้วก็ 60% ป้องกันเอฟเฟกต์อันตรายที่เกิดขึ้นกับฉัน จบนะครับผมเพียงเท่านี้แล้วก็เมื่อเรานะครับผมตกแลนด์มาร์คหรือว่าก่อสร้างแลนด์มาร์คนะครับผมมีโอกาส 70% สร้างร่างเงานะครับผมอันนี้น่าจะเอามาแทนขโมย marble แหละเพราะว่าพอเรากดมือระเบิดปุ๊บสร้างร่างเงาปั๊บเราย้ายมาที่ร่างเงาเราก็จะสามารถโจมตีศัตรูได้เลยนะครับผมเพราะว่าเมื่อตกร่างเงา 70% เรียกฝ่ายตรงข้ามแบบสุ่มมา1คนนะครับผมแล้วก็เมื่อตกพื้นที่ของฉันฝ่ายตรงข้ามล็อกยกเลิก skill ล็อกข้ามมาทางเมืองคูณ เมื่อฉันตกพื้นที่ของฝ่ายตรงข้ามโอกาส 45% ยกเลิกล็อกข้ามมาทางเมืองคูณ อ๋อทำการปลดล็อกนั่นเองแล้วก็เมื่อตกพื้นที่ฝ่ายตรงข้ามนะครับผมมีโอกาส 45% ที่จะยกเว้นข้ามบรรทางแล้วก็เพิ่มค่าบรรทางคูณ 2 เมืองทั้งหมด ยกเลิกค่าบันทาง 45% เลยเหรอ น้องก็เป็นตัวละครที่เอาไม่ลงอยู่เหมือนกันนะครับผมนอกจากว่าจะขโมย เงินของน้องจนน้องตาย ก็เพราะน้องมียกเว้นค่าบันทางไงต้อง 75% เนี่ย อ๋อแต่นี่ในกรณีที่น่าจะ เป็น turn ของเราใช่ไหมถ้าเกิดว่าเป็น turn ของศัตรูศัตรูดึงเราไปตกความสามารถ 45% ก็จะไม่ติดใช่ไหม น่าจะใช่ ลืมคิดไปตรงนี้นะครับผมส่วนตำนานแชมินเนาะเปอร์เซ็นต์ก็เพิ่มขึ้นมาเป็น 80 60 70 นะครับผมแล้วก็85 80 50 50 ก็ถือว่าเยอะ แต่มันไม่โหดนะ ความสามารถขโมยเงินหายอ่ะกลายเป็นความสามารถตกเงาแล้วก็จ่ายเงินตามปกติอ่ะโอ้ my god แล้วจี้ลิงก์น้องก็เยอะซะด้วยมีจี้เดียวนะครับผมจี้ฮิปโปโปเตมัสสีสดใส หมูเด้งเหรอ ไม่ใช่หมูเด้งไม่ใช่สีชมพูนะครับผมความสามารถของบัตรเชิญปาร์ตี้ฮิปโปสดใสก็คือ เมื่อตกในมากของเรา 75% จ่ายค่าพลังพื้นฐาน 70% แล้วก็เรียกศัตรูมาแบบสุ่ม1คนนะครับผมเมื่อฝ่ายตรงข้ามย้าย2 turn 2ครั้งภายใน1 turn นะครับผมมีโอกาส 80% เนาะส่งพยากรณ์ล้างทั้งหมด2ครั้งแล้วเมื่อฉันตกยังเรื่องฉันรับ 80% ของค่าก่อสร้าง ก็ combo กันในตัวนะครับผมเราจะได้มีเงินไปเชิญเขาเนาะ วิธีหาได้เหรอ เราก็ต้องปิดตัวละครก่อนไงเราถึงจะหาจี้ลิงฮิปโปได้ส่วน costume ของน้องนะครับผมก็จะมีอยู่ทั้งหมด2เวอร์ชันนะครับผมก็คือเวอร์ชันที่1กับเวอร์ชันที่2เวอร์ชันที่1นะครับผมก็จะเป็นความสามารถในการเริ่ม turn 80% เคลื่อนย้ายแม่เหล็กไฟฟ้าไปยังพื้นที่ที่ต้องการ8ช่องด้านหน้านะครับผมช่องไหนก็ได้เนาะอีกอันหนึ่งก็เป็นโอกาส 60% ป้องกันการจดกรรม marble นะครับผมถ้าเกิดว่า น้องแชมินนะครับผมมีอัญมณีหมายเลข2อยู่แล้วก็จะ ฆ่าน้องยากหน่อยๆนะครับผมเพราะว่า สิ่งเดียวที่น้องแพ้คือการขโมย marble แต่ถ้าเกิดว่าน้องมีการป้องกันการขโมย marble ปุ๊บ ก็ทำไมก็ยากนิดหน่อย แต่ขอให้ 40% ติดกันละกันหรือไม่ก็ขังกรงน้องแล้วก็ค่อยขโมยก็ได้นะครับผม เรื่องง่ายๆเนาะน้องไม่มีป้องกันการขังกรงนี่ใช่ไหม ใช่เลยส่วนความสามารถทั้งหมดทั้งมวลของน้องนะครับผมก็ขึ้นอยู่กับดุลยพินิจของทุกคนเนาะว่าอยากจะเล่นน้องหรือเปล่าถามว่าน้องเมืองแพงไหม เมืองน้องแพงแน่เพราะว่าน้องมีร่างเงาร่างเงามันจะบวกเงินสูงสุด 500% ก็น่าจะเอาเป็นตัวละครที่เอาไปลง World Boss ได้นะครับผม ไม่น่ายาก Raid Boss หรือ World Boss หรือ LINE Boss สักหนึ่งอย่างที่ลุงนั้นก็ไม่ได้เล่นนะครับผมส่วนวิธีการหาน้องแชมินนะครับผมสามารถหาได้แบบง่ายๆเนาะจากการที่เรานั้นจะต้องสะสมนะครับผมตั้งแต่เงาของน้องระเบิดมือ ที่มีอยู่3สีนะครับผมสะสม2อันเท่าๆกันเอามาแลกเปลี่ยนเป็นการ S เนาะแล้วก็สะสมการ S 5 อันกับ A บวกนะครับผมอีก5ใบนะครับผมที่เป็นปืนของน้องเอามาแลกเป็น Evo แชมินได้เลยส่วนตำนานนะครับผมก็เติมนะครับผมแสงตำนานแชมินเนาะ300นะครับผมเอามาแลกเป็นตำนานแชมินได้เลยส่วนถ้าเกิดว่าใครนะครับผมมีตำนานแชมินแล้วนะเราก็จะได้นะครับผมตัวภารกิจแผนที่มาครอบครองนะครับผมเราไปดูของรางวัลในตัวกันนิดหน่อยดีกว่าว่าน่าทำน้องแชมินเป็นตำนานหรือเปล่า สำหรับภารกิจนะครับผมก็ได้200เพชร200เพชร300เพชร300เพชร1,000เพชร1,000เพชรเท่าก็เท่ากับ 3,000 เพชรคืนมานะครับผมแต่เราจะไม่ได้หมดแค่ 10,000 หรือว่า 20,000 นะครับผมอีเวนต์ใหม่ๆของเซิร์ฟไทย 40,000 up โคตรโหดแต่ถ้าดวงดีหน่อยก็ 20,000 แหละ แต่ช่วงนี้ลุงก็ไม่ค่อยเจอคนดวงดีสักเท่าไหร่หรอกนะก็ส่วนมากก็มีแต่ดวงซวยนะครับผม โอเคอันนี้ก็เป็นสุ่มสีเนาะร้านค้าอีเวนต์แลกเปลี่ยน ก็คืออะไรเติมเหรอ อ๋อตรงนี้โบนัสร้านค้าซื้อของอีกแล้ว Pay to win จริง ได้มาแล้วนี่อันแรกเลยนะครับผมอันนี้ก็เป็นจากอีเวนท์ที่แล้วเนาะก็ยังดำเนินมาถึงตอนนี้หมดวันที่4นะครับผมแล้วก็เปิดลูกบาศก์ทุกวันก็แล้วกันทำภารกิจด้วย ยังไงศึกระดับโลก Worldwide Worldwide จบแค่นี้ถามว่าเสียใจไหมก็เสียใจมากแต่ไม่ได้มากขนาดนั้นนะครับผมเพราะว่าถ้าเกิดว่าน้องมาไม่โหดอะตัวละครเก่าๆอย่างภาพไพมณีก็ยังคงเล่นได้อยู่ และลุงก็มีผ้าไพมณีอยู่ดังนั้นลุงก็ไม่ต้องเสียเพชรไปหาตัวละครใหม่แต่ถ้าใครจำเป็นที่ อยากจะได้คะแนนของ บอสโลกอะเยอะๆ ก็หาเถอะตัวละครที่เพิ่มเมืองคูณ300 เอ้ย 500% อะ มาได้คะแนนง่ายนะครับผมแต่คลิปนี้ลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าขอทุกคนมีความสุขการเล่นเกมเศรษฐีเซิร์ฟประเทศไทยหรือที่เรียกว่า LINE เกมเศรษฐีนะครับผมหากมีอะไรผิดพลาดประการใดก็ ขอ หอมแก้มหน่อย ไปละ